เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเดีย naughtyreindeer วันนี้มาเล่นกับเกม Need for Speed World part ที่2แล้วนะครับ ก็ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไอดีนี้ ก็ ได้เวลา ไปเรียนกันต่อ มาแล้ว รถเขานี่สวยงามทั้งนั้น ดูรถเราดิครับ <laughs> รถอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้มาใกล้ๆก็แข่งตรงนี้เลย โอ้ย ขี่เทียบกันหน่อยครับ รถเรา โอ้ย เทียบกันใหญ่เลย ทับกันนะครับ ทับด้วย ทับด้วย เฮ้ย นี่เอ็มรุ่นอะไรเอ่ย โอ้อดไม่ได้จริงๆที่จะดู รถมันสวยครับ นั่นอะไรเนี่ย เรียกว่าสวยเลย ครบแล้ว ครบ คนเล่น2 3 คน 4 คน คลาสซี่ คลาสซี่ โอ้ ดูจากลักษณะนี้ <laughs> ชนะยากอยู่เหมือนกันนะ ก็ แต่งให้สวยนะ ดูอีกคันหนึ่งครับ ดูอีกคันหนึ่ง ไม่เลว โอ้ ผมเคยลองแต่งนะแบบนี้ทำไมออกมามันไม่สวยมันอย่างงี้วะ รถเขาแต่งกันสวยๆทั้งนั้นเลย เฮ้ยดูเวล27ครับเวล27แล้วสูงสุด โอ้โห เอาคลาสซี เอาคันนี้มา แต่งเป็นคลาสซีแล้วก็แสดงว่าไม่เบาอะ อย่างเงี้ยไม่เบาแล้วแหละ เริ่มละ ก็ มาแล้วครับ ทำไมตัวติดกันอย่างนี้ ครับ ทำไม่ได้เกรดเขียว โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่ในตอนแรก ผมไม่ค่อยเก่งผมเก่งไม่ค่อยไว้ใจไอ้พวกนี้อยู่แล้วเท่าไหร่ แหมเห็นไหมเบียดอีกแล้ว ดูครับดูครับ มันแรงกว่าทั้งนั้นเลย นะครับเราเอาฝีมือ มีอยู่5คันเราอยู่ที่4ถือว่าไม่ได้แย่ <laughs> ไม่แย่มาก เอาที่5เฉยเลยครับ เวลาด่านนี้ผมไม่ค่อยชินด่านเท่าไหร่ แข่งแบบฝีมือเลยนะ นี่ครับไม่มีใครใช้ของกันเลย การเบียดจะเล็กน้อยไม่เล็กน้อยแล้ว ดูครับชนโอ้ยใส่ไปใส่มาครับเราแซงได้แล้วอยู่ที่2เอาละครับที่1อยู่ไม่ไกลนะ ไม่ได้เล่นนาน ครับมีคนใช้ traffic magnet ครับ เริ่มมีการปล่อยของกันเกิดขึ้นครับเพราะว่าเอาเพราะฉะนั้นไม่ได้คู่โกงแล้วใช้ของแล้วโอ้เล่นยังไม่ใส่สะอาดเลย ครับติดตูดอยู่ข้างหลังกัน1คัน หรือว่า2คันคันเดียวครับโอ้ยจบสวยครับตานี้ได้ที่2ก็ยังดี ถือว่าไม่เลวนะ ครับการกลับมาเล่นใหม่ครั้งนี้ ได้มา 5,000 เล่นสักล้านตาครับถึงจะได้ซื้อรถสักคันหนึ่ง ก็เวอร์ไป ไม่แข่งครับเปลี่ยนด่าน คนบ้านมาแข่งด่านเดิมซ้ำๆหลายรอบเบื่อพอดีครับ ตอนนี้ครับเราขี่ ครับขี่เล่นหา อันนี้ดีกว่า อ้าวผิดทางครับผิดทาง ไปแข่งดีกว่าไม่อยาก teleport แล้วจะได้สมจริงหน่อย เฉียวเฉียวความจริงแล้วขี่ทะลุนะ ไม่ให้กินอ๋อ หาด95อ๋อด้านตรงนี้ครับ class D ครับบอกว่าต้องการ class D เรา แปลรถ class D ออกมาครับไม่ได้ ไม่ได้จริงๆเข้า safe house ก่อนเลย เขาบอกการ class D แล้วก็ class D มาเล่นครับ เปลี่ยนรถหน่อย มีคันหนึ่ง คันนี้เลย นี่แหละครับ ไม่ได้เล่นนานต้องซ่อมหน่อยแล้ว โอเค ที่ยังเห็นคนเยอะแยะอยู่เลยมาแล้ว เอ็มนะครับ เอากดเข้าร่วมไป นะครับพร้อมทั้งนั้นเลยแต่ละคน ดูคันนี้สวยว่ะ อ้าวหายไปแล้วพอชมสวยครั้งเดียว ยิงครับชมสวยแล้วไป นี่รถอะไรครับรวมร่างเลยครับมีการรีมิกกันเกิดเฮ้ย เขาเอาคาร์ดดีมารถนี้ไม่ใช่เลย ไปแล้วครับ นี่ครับเด็กใหม่ดูง่ายครับเด็กใหม่ไม่ค่อยมีอะไรแต่งอย่างนี้ปึ๊บมีรถมาแล้วเข้าร่วมแล้วครับ ดูรถเขากันหน่อยอันนี้ช่วยเหลือกันอีกแล้ว อุ้ย17ครับแต่ว่าเรากลับมาเล่นใหม่ครั้งเราอาจจะเป็นตัวถ่วงได้ เริ่มเลยครับ ได้เวลาเคลียร์แล้ว มาแล้ว พยายามจะเป็นตัวถ่วงเขาก็พอครับ โอ้เขาได้กันหมดเลยเราไม่ได้อีกแล้ว แล้วดูรถเขาแรงๆกันทั้งนั้นใช่ไหม โอ้รถเราคาร์ดีก็คาร์ดีจริงๆครับคันนี้นี่
Dispatch, a bunch of racers just passed me driving
ออกกินข้างก็พอแล้ว
fast and dangerous. I'm going out after them.
ไปทางไหนครับดูคันข้างหน้าไว้ให้ดี คันข้างหน้ามันไปทางไหนแล้วก็ตามเขาไป
The roadblock didn't stop. Let's get another one set up now.
ทางหน้ามีทางลัดครับทางหน้ามีทางลัด เราเข้าทางลัดดีกว่าครับ โอ้ไม่ลัดแล้วอย่างนี้ คิดครับว่าเราไปดักหน้า ขวางทางเขาอะไรอย่างนี้
We set up a roadblock.
ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจ
Just bring him to us.
อย่าไปชนครับเพื่อนข้างหลังทั้งสองคันชนไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะหาว่าเราทำให้มันช้าแพ้เอาได้ ชนไปเลยครับ แนะนำว่าชนได้ให้ชนครับ
Unit 36, I am 1023.
ผมรถลิฮิโน่แล้ว คันนี้นะครับคันหนักเลย ฮีโน่นี่ความจริงแล้วแบบมาชนเรือครับความจริงฮีโน่แปลว่ารถเกาะนะครับผมไม่ใช่รถถังพูดผิดไปเมื่อกี้แล้ว
Keep him going the way he's going. Roadblock dead ahead of you 20. All right, get on him. Take him down. Take him down.
ครับเขาไปทางไหน เราไปคนละทางเขาช่วยเกลี่ยไปหน่อย แต่ด้านบนด้านล่างก็มีครับ
Get back on him. Get back on him. He made it through.
โอ้โหหนักอยู่ครับ คุณลักโอ้ รถหมุนเป็นทอร์นาโดเลยครับ ครับรถชนให้ก็ดีแต่ โดยรวมแล้วมันขวางครับ
Target vehicle. He just plowed into the block.
มันไม่ได้ช่วยมันขวางแทนครับ จริงนะสังเกตดีๆ ช่วยเขาหน่อย รถตำรวจในเกม Need for Speed นี่ ครับจริงๆโง่มากนะครับ แต่ไม่รู้ครับเราโดนดักควายไปได้ใหญ่
We got a roadblock just ahead of your suspect.
รอบได้ไงก็ไม่รู้ ความจริงแล้วรถ ตำรวจ Need for Speed สร้างมานี่แบบเอื้อผู้เล่นมาก พูดแบบสุภาพก็เอื้อผู้เล่นครับพูดตรงๆคือรถไม่โง่มากด้าน AI นี่โง่ชิบหายเลยครับสำหรับ รถตำรวจในเกมนี้
Get another one going fast.
Okay, another one's been started just ahead of your position.
เนี่ยครับ
We got it, we got him. He's plowing right into it.
เหตุผลว่าทำไมผมบอกว่า รถมันก็จอดโง่ทำไมเราโดนดักควายหลายรอบเหตุผลอย่างนี้แหละ เราก็โง่เหมือนมันใช่ไหมครับผมไม่ใช่
Suspect's on your right,
อ๋อ ไม่ใช่ครับ รีบไปกันดีกว่า ข้างหน้าสว่าง
He went right through the block.
พบรถฮีโน่อีกแล้วอยู่ไหนครับพยายามดูให้ดี ข้างหลังเรานี่สองคันตามติดก้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
Set up the roadblock.
พบ
All units check your screen.
แผงประตูครับ เกือบ พบหลายอย่างเลยครับพันพบพลังงานตอน
No way.
นี้
No way. He missed it. He missed it. Get another one going.
มาผิดทางแล้วแหละ
Get another one going.
ตานี้ผมพลาดอีกแล้ว อะไร ผมรถอีฟิโน่ครับ แน่ผ่านมาขวางด้วยครับ
Okay, we better get another roadblock set up.
มันลุมมันลุม ไงดีครับมันลุมครับ 2,000เฮ้ย ครับรีบตรงไปเลยดีกว่า เป็นดีไหมครับข้างหน้า หลบให้ดีครับนั่นไงหลบไม่ดีก็เป็นอย่างนี้ครับ หลบครับหลบไป อย่าพยายามอย่าให้โดนใบสั่งครับ เอามาแล้วผมบอกเขาเข้าไปได้ เลยครับ
Slow it down till we can clear the area.
โกโก้เลยครับ
All mobile units,
โกโก้เลย ครับโกโก้เลย
We sectioned off the road ahead.
เดี๋ยว
Watch your speed.
นี่ครับจอดรออะไรครับมะเขือแล้วครับแล้ว
The roadblock needs to stop.
ครับเราต้องให้ คนที่ไปก่อนครับ
If forward units get another 73 together.
โอเค ผมไม่อยากไปก่อนครับเพราะว่าเขาอุตส่าห์จอดรอเรา
Copy code 4. I'm just gonna send a wrecker over unless I hear otherwise.
ครับ ไม่ชนนะบอกไม่ชนรู้สึกชนไปหลายรอบนะขึ้นไม่ชนได้ไงวะ3ครับ ใบไหนครับไปใบรองสุดท้ายแล้วกันครับ แข่งครั้งเถอะ เพราะครั้งนี้แล้วไปเป็นตัวถ่วงเขาว่าโอ้ไม่ได้จริงๆแข่งสักรอบนึง ครั้งนี้จะเล่นให้ดีขึ้นด่านเดิมนี่แหละ 3ขอดูหนังหน้ารถหน่อยนะครับ <coughs> ให้ร่วมมือครับแต่ครั้งแรกที่ผมเล่นนี่ขอเล่าเลย ไหวเส้นชัยปุ๊บข้างหลังนี่ผมไม่รอนะครั้งแรกเล่นไม่เป็นไง ออกไปคนแรกเลยครับโดนด่าชิบหายครับ บอกทำไมไม่รออะไรอย่างงี้ ไม่เวทอะไรอย่างงี้โอ้โหโดนฝรั่งด่าครับ ฝรั่งถามทำไมไม่รอ เขาบอกไปครับผมไม่รู้ครับผมเล่นครั้งแรกครับ first play ก็ ตอนนี้เล่นเป็นแล้วถ้าเราไปคันแรกก่อนนะเราก็ต้องจอดครับจอดให้เขาแต่พวกนี้ไม่รู้ครับอ๋อบอกเฮ้ยจอดรอทำไมวะกูเข้าก่อนคนแรกเลยครับเป็นอย่างนี้ไง ของแนวหน้าด้านครับเขาอุตส่าห์รอนี่อีนี่รีบออกไปคนแรกเลยครับ ตกใจครับว่ามี2คัน นี่คือความหมายของเทชชานะครับ เราจะได้ออกตัวทีหลังครับมาถึงก็เป็นตัวถ่วงเขาเลย โอ้ แต่ข้อดีคือแล้วรถมันจะโล่งครับ พอเขาเคลียร์ให้กันแล้วข้างหน้า2คันช่วยเคลียร์
Yeah, 10-4. Go ahead.
ดูครับรถโล่งครับทุกทีตอนเล่นนี่รถเติม
Unit 211.
I'm 10-23.
จอดรออะไรอยู่ครับ
This guy doesn't want to stop. I'm gonna ram him. Unit 24. I'm on the scene here and still in control.
ทางนี้ครับทางนี้ ไปครับไปครับไปครับไปค่อยใส่ตูดให้เขา รถเขาช้าเหลือเกิน ให้เขาชนเลยครับโอ้โหเขา มาเพื่อเป็นสายแทงโดยเฉพาะตอนนี้ เรามีสายแทงครับคอยช่วยโอ้โห แทงยังไงวะ ไปครับ ต่อไปเขาจัดการไปก่อนส่วนเรา เพนก่อนตอนนี้
Hey guys, 5-1's requesting a situation report.
ไปที่โน่นนั่นแหละครับ
Repeat, 5-1 needs an update.
จัดกันเอง
What can I tell him?
สวยงาม
No
ก็ไม่เลวนะ
We're still code 3. Right behind.
ตอนแรกก็ว่าจะตามคันนี้ไปครับแต่โอ้ อยู่แล้วนะคันนี้คงตามแล้วคงไม่รอดครับ
I'm ramming the vehicle.
เราขี่ตามสายทางเราเองดีกว่า ตามเส้นทางครับ
In pursuit, roadblock just ahead.
ดู เป็นเพื่อนที่ดีมากครับขี่มาชนเราอีกแล้วหลายรอบเลยนะครับอย่าให้โมโหครับ
Got a real
โมโหนี่แม่งออกจากเกมครับ
Request more units ASAP.
ไปละ
10-4.
ผมโมโห ผมร้องไห้นะ
Dispatch some more ground units. They're heading up right now.
นานี่
Can't believe this guy. He took on the block. One under arrest. We got him, you guys.
ถนน โล่งอ้าวใครถูกจับครับโอ้ยคนลังทายนี่เองครับตัวถ่วง
Negative on the stop.
ตัวถ่วงโดนจับไปแล้วครับ เราก็ตัวถ่วงดับเบิลทูแล้วก็นั่นแหละแต่ก็โดนจับตามๆ
Roadblock set up, ready to go, just ahead of your 20.
มาแล้ว มันมาถ่วงเราต่อแล้ว นั่นแหละครับความไป
This guy's too fast. I'm trying to stay on him, but he's pulling away.
เขามีโควต้าให้เรา3ครั้งครับมันใช้แบบหนึ่งครับ
Dispatch, give me every unit you got.
ไม่ได้ดูครับเราจะถ่วงเขาตามไหมเนี่ย เราไปทำให้มัน
Roger. Okay.
ให้เตรียมพ ลาดงาน
Got some units on the way up. We're trying to get you more.
ก็
Hang on there.
ลืมเข้าทางลัดครับไม่เป็นไรครับ
I can take it.
เข้าทางนี้ก็ได้
Watch yourself.
ว่าด่านนี้เก็บ
1067 on the right as you approach.
ตังค์ง่ายสุดแล้ว ผมแผง ประตูอีกแล้ว
We got a roadblock up ahead ready to take them on.
ครับผมบอกแล้วรถมันก็จะโง่เราก็โดนดักไฟได้ทุกครั้งครับ แล้วรถตำรวจไปจอดตรงนู้นเขาไม่ใช่ทางแข่งเขายังไปจอด บอกว่า EA เขา เล่นอะไรก็
He pulled a fast one, guys.
ไม่รู้ครับ แต่ผมคิดว่าตลกครับ
Suspect is still mobile. Requested another 1073.
บอกผมแผงตะปู3อันครับผมไม่เห็นสักอันเลยครับ ไปชนผม ต่อผมรถตำรวจครับเฮ้ยเฮ้ยความครับตัว
Target went through the block.
ถ่วง
He just flipped over. Yeah, he rolled his car.
ไม่ครับเรา เป็นตัวถ่วงเขาไปแล้วครับ
Dispatch. Yeah, we got him.
โอ้
We got him.
เสียดายครับไม่น่าเลย เราเลยเป็นตัวถ่วงเขาเลยครับตานี้ ต้องขอโทษด้วยครับที่ไปเป็นตัวถ่วงเขา
All units be advised, we got a roadblock ahead of us.
ไม่ได้ตั้งใจโอ้โหแล้วมึงขี่อ้อมมาทางนี้แกกูก็จะเข้าทางลัดที่เขาดูหน่อย นี่โอ้รู้เรื่องอะไรมั้งไหม
Dispatch, we need the roadblock.
โอ้ยสายแทง
ASAP.
ครับสายแทง
Let's go.
สายแทงก็ไปก่อนแล้วกันนะคนปล่อยสายแทงมาเราไม่สายแทง เราใส่สเตลครับ สายแทงทำอะไรอยู่ครับขี่ช้ามาก รีบไปสิครับผมมาถึงแล้ว
They've already started another one. You can see it at any second.
ตรงนี้เราต้องช่วยถ่วงเวลาแล้วนะครับ
He smashed through the block. Pursuit heading straight at a roadblock.
เราจอดตรงนู้นแล้วครับ
Don't let him change direction.
เรามาแล้วครับ
No good, no good.
ช่วยกัน หน่อยครับ
Driver evaded the roadblock.
เราพารถตำรวจ มาให้เขาเคลียร์ให้กี่คันเนี่ยครับ
Got closed off if any change the block.
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
Fire 73.
โอ้ยอย่าครับอย่า ไม่อยากโดนจับตอนสุดท้ายนะครับ เร็วสิครับ เร็วครับเฮ้ยเอามีคนเข้าไปแล้วไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับมีคนเข้าไปแล้ว โอ้โห ผมบอกแล้วครับ ไอคนที่ เข้า ทีหลังนี่ไอคนที่มาทีหลังนี่ชอบไปเข้าก่อนแล้วไอคนที่
Copy, code 4 confirmed. Back to our side.
เข้าคนแรกครับส่วนใหญ่จะไปคนสุดท้ายตลอดครับแม่งมัวแต่รอครับแม่งไอ้นี่หาจังหวะระหว่างที่เราเผลอครับแม่งรีบขี่เข้าไปเลยพวกนี้ครับ ดูเอาไว้ให้ดีครับ ที่ดูอันนี้ใช่ไหมอันนี้มั้งครับ ได้มา20,000ครับโหก็ไม่เลวครับ กลับไปรับของก่อน เราปลดล็อกอาชีพเพชรใหม่นะครับ แล้วก็อาชีพเพชรกดอะไรวะ <laughs> เอาไม่ใช่ครับ ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนาน ไปดูกันนะครับว่าเรา ได้อะไรครับ achievement ความสำเร็จ เหนื่อยครับพูดบ่อยไปหน่อย นี่ครับ ตัว I ครับ ไม่ใช่ครับตัว I ก็ถูกแล้วครับ โชว์โง่อีกแล้ว สำเร็จแล้วอันไหนครับสั่งสำเร็จแล้วครับโอ้โหสำเร็จหลายอันแล้ว โอ้โหทีมสลิงช็อต50ชิ้นครับ ถือว่าไม่เลวครับโอ้โห ถ้าได้5ชิ้นนี่จะโกรธมาก 50ชิ้นโอเคอยู่ บอกว่าอะไรครับ750ครั้งครับแล้วเราทำไปกี่ครั้งแล้ว 1,500ครับ ถูกผิดครับ เฮ้ยอะไรครับสังคม ก็ขอเป็นเพื่อนครับเราก็รับดีครับ โอเค เฮ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่กดผิดครับขอโทษครับ ไม่ใช่แล้ว เราก็ เขาคงไม่เห็นอะไรครับ ก็สวนอีกแล้วครับ อ้าวแม่งบลิงหาย มันบลิงหนีแล้วครับ ตกใจ ดูครับมันขี่แบบบ้านๆโอ้ ขอเทียบได้ไหม ไปแล้วดีกว่าครับ ไปหาที่จบคลิปเหมือนเดิม นี่ผมเจอที่จบคลิปดีๆแล้วครั้งที่แล้วเล่นไว้ครับ ตรงไหนวะ ตรงนี้สวยมากครับพูดจริงๆ ตรงนี้ครับที่จบคลิปสวยมาก teleport เลยครับ teleport ไปจบคลิปมัน มาถึงแล้วครับ นี่จะมาเล่นครับจะมาอ้าวขี่ผิดทางครับอย่า กับ ไปครับ ที่จบคลิปเรา สวยงาม อลามตา ข้างหน้าขี่ผ่านเข้าไปอย่าชนครับไม่สวยที่สุด นั่นครับบอกอย่าชนครับนี่ ที่จบคลิปสวยไหมครับของเรา สถานที่นี้แหละครับก็ เราก็ รอมาดับเครื่องครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปอ้าวมีคนมาร่วมจบคลิปด้วยครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับมีคนมาโชว์ <laughs> ดิฟถอยหลังครับมาชนผมด้วยโอ้โหไม่เกรงใจกันบ้างเลย ก็เอาละครับวันนี้ เราก็ขอจบคลิปวันนี้ for speed part 2เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าก็ จะมาเล่นให้ใหม่นะครับขอบคุณครับ